ไง
จ้าลือ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ลุงใส่ล่ะ
ฮะ
ลุงเบน
โอ้
มัวน้ำหมายสิ
แต่ไปเล่าไปฉีดยา
อย่าย่อยเด้อ
อย่าไปตอง
อย่าเซ็ตผัวหัวดูเด้อ
โอ้ยปีนสิเริ่มแตกแล้วย่ำนี่เดี๋ยวใส่ถุงเท้า
โอ้ สวยไหม ผู้ใดนี่ เถาไป
เฒ่าแล้ว
บ่ทันเฒ่าผู้ใดว่าเฒ่าแล้วนี่
เอาไหนบอกว่ายังบ่ทันเถา
มันเท่าไรก็
โอ้ยกูเว้าหรือไม่กูเว้า
หัวอีกแล้ว
คิดเห็นคำบอกอยู่ของเราหัวโลด
ร้องไหนเออ
บ่ทันเฒ่าตัวคือ
บ่ทันเฒ่าบ่ได้ก็หลงก็ลืมไปนะว่าเจ้าของ
ว่าท่านเท่าไร
เออบ่ทันเฒ่าหลายบ่นะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
บ่รู้
หกสิบแปด
เท่าไหร่หกสิบแปดแม่นบ่
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
จำได้บ่น้อเกิดพศหยัง
เจ็ดเจ็ดมั้งสองสี่เจ็ดเจ็ด
เอาไหนบอกว่ายังบ่ทันเฒ่า เกิดพศหยัง ติ๊กตอก ติ๊กตอก
จัก
ติ๊กตอก
เฮ็ดอยู่
จัก
คือมันมิด
ก็นั่นแหละล่ะเอ้ยบ่รู้จักหรอก
อี
ไม่เมียบ่ได้ไหมมื้อนี้ติ
เมียอยู่จ้ามื้ออื่นเฮ็ดเวียก
เหมือนกันปวดซุ้มเขาอันเจ้าดอกคือกันกับเขานี่ก็วนอยู่คือ
นั่งตากแดด
กูเสียใจหลายกูอยากเกี่ยวข้าว
กันผู้ใดก็ได้
อย่าเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาบ่แพ้มันเกี่ยวบ่ได้แม่ให้นี่มื้อมื้อนั้นเฮามาบ่ทันพอเกี่ยวได้เนาะเขียวอยู่บัดนี้แดงไปเบิดเลยเด้น่ะแต่ว่าซุ่มนั่นขอบเลยเด้บัดนี้
แปลวเคียวมาไป
ตอบแล้วซึ่ง
อือ
น้ำบ่แช่อยู่แล้วสู
โอ้ยกำลังหัวมันก็ลงอยู่ล่ะแม่
มันเป่งออกจักหน่อย
มันเพียงบ่ได้มันค้ำกันค้ำกันกับให้นั่นน่ะ
เป่งขี้เอา
เพียงไหนไปใส่แม่มันค่าทอเขาทั้งไต
พอเขาเฮ็ดสูงก็จังว่า
ทอเขาเฮ็ดสูงบัดนี้ทอเขาเฮ็ดต่ำ
อืม
มันก็เลยค่าทอเขาบัดนี้
เฮ็ดแมวนี่เฮ็ดมันบ่เนาะ
ลุงสิ เห็นตัวเองไหม
อืม
ทอเขาเฮ็ดสูง
อืม
แต่ที่ป่ามันเบิดนกพิราบ
พวกพวกมาอีกแล้วตาง
โอ้ยหมูใหญ่ก็ดอกกระเดีย
กินจากกองทรายว่าหั่น
นกพิราบมากินข้าวเหรอ
อืม
มากินเขาวแล้วก็ไปกิน
เบิดเป็นถุงปุ๋ยเลยนี่แต่มันไม่กินตะแกมันนี่
นกยังมันน่ะแค่เนาะ
อ๋อ
เออ
ไปยิงลากเลยนี่นกสิลากนะ
เนี่ย
หยาบที่
แม่พี่อีถามสบายดีไหม
สบายดีจ้า
อ้วนท้วนสมบูรณ์
เอาเอาง่ายมาพี่ติ
ส่วนค่ะ
ผู้ใดเนี่ยพ่อค้าขายน้ำอ้อย
ไปสร้างอิฐมาหยังก่อน
มันจะไม่แปลงผักกันละ
นอนต่อ